กูดอัน เมื่อน้ำเตะเรียนนั้น กูดกูดกูด
ก็ปลอกกันดีดิ
ที่กาปั่นเหนียวค่ะ
เออ
จิ้มค่ะ วุ้มกินเลยค่ะ ร่อยหมาก
นี่รู้ไหมน้ำนุ่นนั่นอยู่หรือในกว่าบอกยัง
ไม่เอาไม่เล่ไม่เล่
หนึ่งความน้ำนุ่นน้อยอย่างเดี๋ยวช่วงอะไรต่างแจ๊ด
ไม่เล่ไม่เล่
นี่น้ำนุ่น
ลิลลี่ ทุกคนเล่ตา ลิลลี่เบลอแกตายก็ปลอก
ฮะ
เบลอแกแล้ว
ที่เห็นน้ำนุ่นไหม
ดีดี
ใจเย็นเดี๋ยวว่าใจเย็นดูอะไรอ่ะ
ดูอันนี้
น้ำ
ไอ้ยา
ทุกคนใครเจอน้ำนุ่นตั้งเจ็ดมาเลยนะคะ
ลิลลี่เบียร์ไม่ได้กินข้าวที่
ใครเจอน้ำนุ่นตั้งเจ็ดมาเลยค่ะ
ใครอยากลดความอ้วนในหนึ่งตึกน้ำนุ่นนะ ได้กินข้าวไม่ลง
น้ำนุ่นนี้ฉันจะโซ่นายไม่กิดต่างค่ะ โซ่นายว่าตำปลือได้เป็นน้ำนุ่นนะคะ
ไอ้บีดีเต้นนี่นะ
พี่จินตึ้งตันตันนี่ตันเคยกินไอติมแม่ตันหนึกเปล่าไปกูดกูดกูด
ไม่เอา
มัน
ถึงเอามาเลียดเปล่านี่
ตัวล่ะเอาโจรไปคูดน้ำนุ่นนั้น กูดออกมากูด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 นั้น กูดได้เหลือตู่คนนั่นเดี๋ยววะ
บีดีเต้นนำนองมากเลย
นี่กูเต้นไม่พอมีเม็ดพริกติดกันหลักอีก
อยู่มันเครื่องแกงอะ
หรือมันเกิดเก่งไก่กวน